สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
สวัสดีครับ
เชียงใหม่ออฟโรดหนึ่งเก้า
แบงค์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้านะครับมานี่ต้องเรียกเสี่ยแบงค์แล้ว
ครับผม วายไม่ใช่ครับ
ขยายขยายร้านใหม่
นิดหนึ่งครับ
นะไม่นิดแล้วเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมนะครับทำให้โชว์รูมเดิมตรงนี้เมื่อก่อนต้องเป็นเขาเรียกว่าที่ซ่อมรถด้วย
ที่ซ่อมรถ service ครับ
service ด้วยแล้วก็มี
แล้วก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่เพราะว่าขยายข้างหลังแล้วนะครับ
ข้างหลัง ครับ
ข้างหน้านี้ก็เลยกลายเป็นโชว์รูม
เป็นโชว์รูมเล็ก
อ่ามาดูครับมาเรามีอะไรกันบ้างครับคุณแบงค์มาเดินคุยกันเนอะ
ๆเราก็มีผ้าเบรก ผ้าเบรก Nexzter
ครับ
ครับผ้าเบรกกูไก
ครับ
ครับน้ำมันเครื่อง พวกนี้ มี Speedster rack ของโปรแลก
อ่า rack นี้ตัวนี้อ่าเนี่ยก็มาตัวนี้ตอนนี้สาย camping กำลังมาแรง
ใช่ครับ
นะครับมาแรงคนเที่ยวนะครับ
นี่ครับ
rack ตัวนี้นี่คือจะมา
เที่ยวใช้เยอะ ตรงรุ่นสำหรับรถเกือบทุกรุ่นที่มีอยู่ในประเทศไทย
ที่ไม่มีราวหลังคา
ครับ ที่ไม่มีราวหลังคาหรือ มี cross โทษทีครับมี rear bar แต่ไม่มี
อ่า
crossbar
ครับ
เราก็มีเสริมให้
อ่าตัวนี้
ครับ
คราวนี้ไอ้ชุดเนี้ยมันต้องตรงรุ่นรถไหมหรือว่ามันเป็น
ต้องตรงรุ่นรถ
งับได้ทุกรุ่น
ต้องตรงรุ่นรถ
ต้องตรงรุ่นรถนะครับ
ใช่ครับ
ครับครับอ่าอันนี้เป็นของยี่ห้ออะไรนะครับ
อันนี้เป็นของโปรแลก
โบแลกนะครับ
แล้วก็จะมี Rhino Rack Rhino Rack อยู่หลังบ้าน
ครับ อ่า
ครับ
อ่าแล้วก็ที่คุณแบงค์ชอบ present บ่อยๆนี่ตู้เย็นตู้เย็น
มีตู้เย็นไอรอนแมน
นะฮะ นี่ถามจริงเราทำไมต้องมีตู้เย็น
เดี๋ยวนี้เวลาไปแคมป์เนี่ยไปสามวันสี่วัน
เออ
ถ้าใช้กระติกไม่ดีแล้วอยู่ในป่าเนี่ย
อ่า น้ำแข็งหมด
น้ำ น้ำแข็งหมดครับ
แล้วตู้เย็นเอาแหล่งพลังงานจากไหนครับ
แบตเตอรี่ลดเลย
ต้องสตาร์ทไหม
จริงๆตอนขับมันก็
ชาร์จ
อยู่แล้วใช่เข้าแบตเตอรี่มันใช้แบตเตอรี่อยู่แล้ว
แล้วต้องเพิ่ม ต้องเพิ่มแบตเตอรี่อะไรให้ใหญ่ขึ้นไหม
ไม่ต้องเพิ่มเลย
ลูกเดียวเนี่ยนะ
ลูกเดียวแต่ว่าควรจะสตาร์ทรถด้วยตอนไปแคมปิ้ง
อ๋อ
ควรมีแบบขับบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้ไฟเต็มแบตเตอรี่
อ่าครับครับ
ครับหรือถ้าเกิดไม่เต็มแบตเตอรี่ก็มีโซลาร์เซลล์ เราก็มีโซลาร์เซลล์อีก
อืมอืม ครับถ้าผมขับขับอยู่ไปแคมปิ้งหนึ่งคืนมาเนี่ยตู้เย็นเสียบไว้เนี่ยพรุ่งนี้เช้าแบตหมดไหม
สบายครับ ไม่หมด
ไม่หมดนะ
เพราะว่าเขาจะตัดตู้เย็นจะตัดตัวเองก่อน ที่จะทำให้แบตเตอรี่รถหมด
อ๋อครับ
มันมีปรับได้สามเลเวล
ครับครับเนี่ยตู้เย็นนะครับผมแพงไหมราคา
ครับ ตู้เย็น สองหมื่นกว่าบาทขึ้นไป
กี่หมื่นสองหมื่นกว่าบาทนะครับอันนี้สายแคมปิ้งนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ที่นี่คุณแบงก์ก็จะเป็นตัวแทนของ
โอแมนอีมู
โอแมนอีมูนะครับ
ครับ ใช่ครับโอแมนอีมู แล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ก็จะมีพวก winch
วินอ่า
winch เราก็มีเริ่มต้นหลายๆตัวเลย มีวอน
ครับ
มี Top Speed winch
อ่า วอนนี่ของคุณแบงก์ก็อ่ะเดี๋ยวมาตัวนี้ก่อนวอนและอันนี้คือ วี อาร์ Evo คืออะไรครับ
วี อาร์ คือรุ่น คือรุ่นครับ
คือรุ่นนะครับผม
รุ่นวี อาร์ Evo ขนาดแปดพัน
แล้วดูยังไงครับ
ปอนด์
แปดพัน ปอนด์
ตัว S ก็ย่อมาจาก Synthetic ก็คือเชือก
ครับ
ครับ
อ่าอันนี้ก็สิบ
ใช่อันนี้ก็สิบ
หมื่นหมื่นสอง
หมื่นสอง
นะครับ
ครับ
จริงๆรถเนี่ยทั่วๆไปเนี่ย แปดพัน ปอนด์เหลือไหม
ผมว่าพอได้แล้ว
รีโวรีโวคันหนึ่ง
ใช่หรือว่ามันตันกว่าๆครับแต่ว่าพอแปดพันปอนด์แล้วมันตกประมาณ
อ่า
สามตันแล้ว
ครับ
ครับอย่างนี้
อ่าต่อมาก็
ต่อมาก็เป็นพวก Top Speed
Top Speed นะครับ
ตัวนี้แบบตัวเริ่มต้นถูกๆหมื่น เริ่มต้น หมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ครับ
สำหรับตัวสลิง
ครับ
ครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปเป็นเชือกครับ
อืม นี่ก็
แล้วตัวนี้อาจจะเป็นน้องใหม่แต่มาแรง
ครับ
ครับ เอ ดี เอ็ม
เอ ดี เอ็ม
ครับราคาไม่แพงเริ่มต้นที่
ครับ
หมื่นสามพันเก้าร้อย
อืม ประมาณนั้นนะครับ
ครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไป
แล้วก็กาดกันแข้ง
เรื่อยๆครับของ เอ อาร์ บี
ของ เอ อาร์ บี นะครับ อันนี้ก็คือ โอ้เท่ากับว่าเราขยายไปข้างหลังทำให้โชว์รูมข้างหน้านี้
ก็มีของเล่นเพิ่มมากขึ้น
โชว์ของได้มากขึ้นนะครับ
อันนี้เป็นชั้นโชว์ของกันชนยังไม่มา
อ่า อันนี้หีบหีบเลยครับ
อันนี้ตู้สำหรับใส่ท้ายรถ
อ่า
พวกรถกระบะที่แบบต้องการขนของเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ อันนี้เป็นแบรนด์เนมไหมหรือว่าทั่วๆไป
อันนี้ก็ถือว่าได้ในของประเทศไทยดีละครับ
ครับอืม
อันนี้ เอ็ม ทู เอ็ม
ครับ ปั๊มลม
ก็มีปั๊มลม เอ่อ ปีกนกปรับองศา โอแมนอีมูปั๊มลม
อืม
เอ อาร์ บี
ครับ
Air Locker ถ้าเป็น Revo
อ่านำเสนอนี่ Airlock Airlock นะครับ
ถ้าเป็น Air Locker Revo ไม่ต้องสั่งเลย เรามีรอไว้เลย
อ๋อ หมายถึงลูกหน้าลูกหลังครับ
ลูกหน้า
ลูกหน้าลูกหน้ารีโวมี
ครับลูกหน้า
มี มีเลย
มีสต็อกเลย
นะครับเป็นของ
ครับ
เอ อาร์ บีสนนราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ อาร์บี พร้อมติดตั้งประมาณ สี่หมื่น นิดๆครับ
อ่าสี่หมื่นนิดๆสมมุติว่าคนที่เขาซื้อพวก
สี่หมื่นนิด
Prerunner ไป เป็น
ๆครับ
Highliner ไป เอาพูดไม่ผิด สี่คูณสองยกสูง
สี่คูณสองครับ
นะครับ แล้วเขาต้องการใส่ข้างหลังมีไหม
ก็มี
เอ อาร์ บี ประมาณเท่าไหร่ถ้า เอ อาร์ บี
พอเท่ากัน
เท่าเท่ากัน
ด้านหลังเท่ากัน
นะครับ ก็เป็นของ
ประมาณสี่หมื่น นิดนึง สี่หมื่นสอง ไม่เกินอย่างนี้ครับ
ครับ ติดตั้งประมาณหนึ่งวัน
ประมาณหนึ่งวัน
นะครับ ถ้าถ้าลูกหน้านี้ขอวันกว่า
ขอวันกว่าดีกว่า ลูกหน้าอุปกรณ์เยอะจัง
<laughs> มันต้องมันต้องเอายกอะไรนะ
ใช่
ลูกเฟืองข้างหน้าลง
ยกลูกเฟืองออกมา
นะครับผม
ทั้งหมด มีไฟ
อ่า
มีอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ อันนี้ก็ตู้เย็นต่อ นี่ก็ไฟ
มีตู้เย็น
นะฮะ อ่า นี่นี่นี่อุปกรณ์ตัวนี้นะคุณแบงค์
อ๋อ
สายตัวนี้คืออะไรครับตรงนี้
อันนี้คือสาย
นี่นี่นี่อ่านำเหนือหน่อย
อันนี้ก็คือ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ
ต่อท่อหายใจ
ท่อหายใจเฟืองท้าย
ที่เฟืองท้าย
ครับ
เฟืองท้ายก็จะมีลูกหลัง
ใช่
นะครับ ลูกหน้า
ลูกหน้า
เกียร์ slow เอ้ย เกียร์หลัก เกียร์หลักนะครับ
ใช่
อย่างรีโวเนี่ย มีรูหายใจโผล่มาเป็นเดือยอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าน้ำเข้าไปก็จบเลย
เรียบร้อย มี
อันนี้ก็จะใส่เข้าไปเนี่ยอ๋อ
ของที ไออี สี่คูณสี่
อันนี้ อันนี้คืออะไร มันต้องใส่อย่างนี้เหรอ หรือว่าเขาต่อมาให้ดู
ใช่มัน มันไม่ครับ เอาปลั๊กอันนี้เสียบเข้าอย่างนี้
อ่า
ทุกตัว ครับ ตรงนี้มันก็จะมีเหมือนกับกรองชนิดหนึ่ง
อ๋อ คืออันนี้คือพูดง่ายๆทุกสายจะมารวมตัวตรงนี้
จะมารวมที่นี่ใช่ครับ
อ๋อ ครับ แม้แต่ตัวเฟืองหลังด้วย อันนี้เนี่ยเขียนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ อ่า
ครบหมด
แล้วก็ตัวนี้ก็มีกรองเรียบร้อยแล้วก็มาระบายตัวนี้ก็มาติดตั้งไว้ตรงห้องเครื่องข้างหน้าก็ได้
มีกรองให้เรียบร้อยแล้ว ใช่ ใช่
เดินสายมา
ครับ
นะครับ
จะมีพวกนี้
อ่า เอาสิ เดี๋ยวติดตั้งให้บอกสิเนี่ย ฮะ
มีครบหมดเลยนะเนี่ยแต่ dev dev เขาเป็น
อ่านี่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 
dev เขาเป็นคนอังกฤษ แล้วเขาก็
ครับ
ชอบผลิตภัณฑ์พวกนี้เขาเราก็มีขายผลิตภัณฑ์ของเดฟเขา
ครับครับ
ครับอันนี้
อ่ะเดิน
เรามีครบ
เดินทัวร์ชมต่อนะครับนี่สายแคมปิ้ง
ก็เป็นอุปกรณ์แคมปิ้งอะไรเงี้ยครับ
ตะกงตะเกียงเต็นท์เต็นท์นะฮะเต็นท์เห็นที่นี่เล่นของแบรนด์เนม
โคแมน
โคแมนโคแมนเป็นแบรนด์ของประเทศอะไรครับ
ครับ ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นนะครับทำไมต้องเป็นโคแมนเห็น
ครับ เออมันเกิดมานานแล้วต้นเจ้าตำรับครับ
เกิดมานานแล้ว ใช่ไหมครับ
อุปกรณ์แคมปิ้ง
อ่า
ครับ
แต่โคแมนเขายังไม่ได้ทำเต็นท์หลังคาใช่ไหมหรือว่าทำแล้ว
ปีนี้ออกแล้วปีออกแต่ไม่แต่ยังไม่ถึงเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ายังเป็นเฉดอยู่
เต็นท์ อ๋อปีนี้ออกนะ ครับ
เหมือนกับ awning ของรถอยู่ยังไม่มีเต็นท์บนหลังคา
ครับ ครับ
ครับปีนี้เราก็ออเดอร์ไปแล้ว
อ่า
ครับเรามีออเดอร์ไปเดี๋ยวก็คงมา
พวกแบรนด์เนมพวกนี้หมายความว่าฝน
ฝนได้
ฝนได้ทนได้ไม่มีซึม
ครับ ฝนได้ใช่ครับลม
ใช่ไหมครับ
ลมสบาย
อ่าพอเล่นเต็นท์เสร็จก็จะมีคนที่มันมาควบคู่กันบางคนก็มาเล่นตะเกียงต่อแม่ทำไมต้องเล่นตะเกียงด้วย
ตะเกียง ต้องมีแสงสว่างคลาสสิกและสีของเขาเนี่ยที่ให้ก็จะเป็นสีแบบ
อ่า
warm white
อ่า
สวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมอันนี้หมดสำหรับสายที่แบบ
ชิวๆ
ชิลแต่งแต่งเต็นท์ให้สวยงาม
ครับใช่ครับชิล
นะทำอาหาร
ครับ
อ่า นะฮะ
เล่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีตะเกียง
เตาแก๊ส
แก๊ส เตาแก๊สอะไรพวกนี้ครับ
อ่า ครับโอ้นี่
แก้วน้ำเยติ
แสดงว่าเจ้าของเจ้าของเชียงใหม่ออฟโรดคุณแบงค์นี่ก็ชอบ
ชอบ ใช่
ชอบแนวนี้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับชอบแนวนี้จึงเข้าใจแนวนี้
ใช่
นะครับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วก็
ใช่
อ่าทำนู่นทำนี่นะ
เน้นชอบแล้วก็เลย แบ่งปันเพื่อนฝูง
อ่า
ให้ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเราก็เลยเอาเอาเอามาจำหน่ายด้วยนะครับไอ้นี่ไอ้นี่อะไรนี่อะไร
อันนี้เป็นที่ใส่พวกชุดกาแฟ
อ๋อ
ครับแบบน่ารักน่ารักเปิดมาก็จะเป็น
โอ้โหไอเรา ไอเราสาย กาแฟอเมซอน <laughs> อันนี้อันนี้พวกนี้ต้องแบบพวกไปนั่งอะไรนะ
ชิวๆนาน
ชิ ลๆเทโอ้ผมไม่เคยทำนักทีเลย นะเออผมไม่เคยทำไงเลยไม่ค่อยไม่ค่อยมีภาพตรงนี้มีแต่สายเปิดกระป๋อง
ๆนั่นน่ะสิ <laughs> ครับ
<laughs> อ่าแล้วก็มาตรงนี้อีกมีเก้าองเก้าอี้
เก้าอี้เฮลินอก
นะครับ
เฮลินอกก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเลยพวกนี้เวลาหานี่หายากมาก
อ่า ครับ ของอะไรนะ
เฮลินอกเป็นของเกาหลี
ครับอืม
ครับ เป็นของเกาหลี
ต้องรู้อีกต้องเป็นของเกาหลีอีก
ใช่
อ่าแสดงว่าเล่น
ครับเล่นพวกนี้
นะครับ อ่าเล่นแบรนด์พวกนี้
เล่น ชอบ
แล้วก็มีเก้าอี้ของโคแมนด้วย
เก้าอี้โคแมนพวกนี้ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่นี้ลูกค้าบางคนก็แล้วแต่ใช่ไหมบางคนเขาเขาศึกษาข้อมูลมา
ครับ
เขาอาจจะต้องการเก้าอี้เกาหลีเขารู้มาละ
ใช่
ดูมาแล้ว
ใช่แล้วเราก็มีสต็อกพร้อมขายเลย
ครับครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวนี้อีกอะไรนะ
พวกนี้ พวกเก้าอี้
เก้าอี้ใหญ่
เอ อาร์ บี ตัวใหญ่ๆ
อ่านั่งสบาย
ใช่
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ของแมว
อ๋อโทษโทษโอ้
<laughs> ที่ดื่มน้ำแมว
อ๋อพี่ดื่มดื่มน้ำแมว
แมวเราก็ดื่มนะ
ขายหรือว่าเอามา
เอามาใช้แมวอยู่ที่ไหนในบ้านแมวในบ้านครับ
อ๋อ อ๋อครับครับโอ้โห
ครับ
อ่า
อย่างนี้ ก็มีประมาณอย่างนี้
นะครับ
ก็จะมีพวกตะเกียง ครับ
ตะเกียงหมวก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีนี่อีกไฟ
โต๊ะอ๋ออันนี้จะเป็นพวกไฟ
นะครับ ครับ
ครับอันนี้เป็นพวกไฟต่างๆ
อืม
ครับ พวก Recovery เราก็จะมีทั้ง เอ อาร์ บี
ครับ
มีทั้ง ที เจ เอ็ม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่เฟีย
อันนี้ก็
เอ ดีเอ็มเชือก
เอ็มเชือกนะครับเชือกพวกนี้มีแบ่งเกรดไหมถามจริง
เรามีไว้ มี
มีใช่ไหมครับมีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแบรนด์เนมก็มีผล
ใช่ครับ มี มีผล
นะฮะมีผลนะครับต่อความมั่นใจ
ครับ แต่ว่า กับความมั่นใจแต่ว่า
อ่า
เชือกจีนเดี๋ยวนี้ก็พัฒนามาดีครับอย่างในรถผมคันหนึ่งอยู่คารถมาสี่ปี
ครับ อืม
แต่มันอยู่ในซูซูกิมันเบาก็ยังใช้ของมันอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ่าเฮ้ยได้ไปป่าบ้างเปล่า <laughs> ไม่ค่อยได้วินมั้งเฮ้ยไอ้นี่มันน้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรเนี่ยฮะ
ไม่ค่อยได้วิ่ง น้ำมันเครื่องจอนนี่
<laughs> มันเกี่ยวข้องด้วยเปล่าเนี่ย
น้ำมันเครื่องจอนนี่
ฮะอ๋อมาหลบไว้นี่วะ <laughs> อ่านี่นี่นี่มาถึงมาข้างนี้
ก็มีล้อ
แม็กแม็ก
ล้อแล้วก็
นะครับ
มีพวก ลายเบสเล่
อ่าทำไมต้องเป็นลายเบสเล่อ่ะอธิบายให้ลึกหน่อย
ผมว่ามันมันคลาสสิกมันง่าย
อ่า
กับล้างง่าย
ครับ
เข้าได้กับรถ เกือบทุกรุ่นเลย
อืม
นึกไม่ออกก็ใส่เบสเล่ก่อนเลย
ครับส่วนใหญ่เบสเล่นี่ก็มีหลากหลายไหมครับสิบห้า
ครับ สิบหก
สิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดอย่างเงี้ยครับ
ออฟเซ็ตล่ะครับ
ออฟเซ็ตเอ่อมีไล่ไปเลยครับศูนย์ลบยี่ห้ามีในโกดังอีก
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นสิบแปดนิ้วบวกสิบเจ็ดกับสิบแปดจะเป็นบวก
อ่า ครับครับคนที่เล่นเบสเล่นี่ส่วนใหญ่ก็
ครับ ห้าสิบหก
ศึกเขาศึกษาข้อมูลมาแล้ว
ใช่
นะครับแล้วต้องการลายนี้หนึ่งทำความสะอาดง่าย
ทำความสะอาดง่าย
และอะไรอีกครับแข็งแรง
แข็งแรงครับ
นะครับ
แล้วก็เบาอันนี้เป็นโรงงานในบ้านเรานะครับลายเบสเล่ถึงใช้คำว่าลายเบสเล่
อ๋อ ครับครับครับ
ครับอันนี้โรงงานในบ้าน
คราวนี้มาดูนะครับโซนด้านหลังนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็น
เครื่องถอดยาง
อันนี้เพิ่งเพิ่งต่อเติมมาเสร็จใช่ไหมครับซื้อที่ดินเพิ่มเติมมานะครับก็เรียกว่าเป็นจุด
ใช่ครับ ใช่
service สมัยก่อน ไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้นเราต้องทำในห้องแถว
ในห้องแถว
ห้องแถวห้องเดียวตอนนี้ก็คุณแบงก์ก็ขยายมา
ขยายออกมา
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าดีกว่า ทางเข้าใช่ไหมครับทางเข้ามานะครับ
ใช่ครับทางเข้าก็ที่เดิมเลยครับ
ก็ที่เดิมนะครับก็เป็นตึกตึกแถว
ครับ
ด้านบน
นั่นเลย
สามชั้นแล้วก็คราวนี้ก็มา service กันข้างหลังละ
ข้างหลัง
นะครับคุณแบงค์เพิ่มเติมกี่เป็นพื้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อร้อยกว่าวาครับนิดเดียวไม่ใหญ่มาก
อ่าร้อยกว่าวาแล้วก็สร้างเป็น
สร้างเป็นอาคาร
ที่ service
service ข้างใน
ครับครับจริงๆห้อยนี้ถ้าอีกหน่อยก็อาจจะได้ถึงสี่เนาะ
ได้ครับแต่ว่าเรา
นะครับถ้า
เรายังแบบ
ถ้า
เราเน้นทำงานเป็นทีละคันทีละคันนะครับ
ครับ
เราก็เลยแบบสองตัวก่อน
อืม ครับ ก็คือถ้ามาอย่างของสไตล์คุณแบงค์เนี่ยนัดก่อน
นัดก่อนดีกว่า
นัดก่อนวางคิวก่อน
ใช่
ถ้ามาจู่เจิมเลยอาจจะ
ไม่ได้ครับต้องขออภัยด้วยครับใช่ครับ
วันนั้นอาจจะไม่ทัน เพราะบางทีเขาเรียกอะไรอะทำช่วงล่าง
ใช่มันนานแล้วกว่าจะไปวิ่งลองกว่าจะขับ
มานาน ครับอืม
กว่าจะเซตนู่นเซตนี่มันนาน
ครับอ่านี่ก็เป็นพื้นที่ใหม่นะครับของเชียงใหม่ออฟโรด
ครับ
อันนี้ก็เป็นรถของคุณแบงค์เอง
ผม
นะคันนี้ก็ตกแต่ง
ทำ
แบบ clean clean
แบบเดิมไม่มีอะไร
นะครับ บันได ที เจ เอ็ม อันนี้เคยถ่ายไปละ
เป็นเอ อาร์ บี
อ่า เออาร์บี
เป็น เอ อาร์บี
นะ นะครับ อ๋อเนี่ยเหรอไอตัวที่เป็นราวหลังคาแบบนี้
ใช่ครับ
นะ อันนี้ของไลโนแลก
ไลโนแลก
นะครับ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ออสเตรเลียหมด
ครับครับ เชียงใหม่ออฟโรดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะครับ เปิดบริการจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด ห้า ห้า หก เจ็ด ก็สมัยก่อนก็เป็นตึกตึกแถวคู่กันมีช่องตรงกลางนะครับนี่ เสี่ยแบงค์นะครับก็เป็นคนเล่นออฟโรดมานานนะครับ เล่นมานาน แล้วก็ เล่นแนวที่พุ่งตรงก็คือเล่นของอ่ะแบรนด์นงแบรนด์เนมนะครับสไตล์การแต่งของเขานะครับ ก็เพิ่มพื้นที่ด้านหลังนะครับไม่กี่เดือน ที่ผ่านมานี่เองนะครับในสองห้าหกสี่ ขยายพื้นที่นะครับเข้ามาด้านหลัง ทำให้มีพื้นที่ให้บริการมากขึ้นนะครับ ก็สะดวกสบายรับงาน service ได้สไตล์ที่นี่ส่วนใหญ่ต้องนัดเข้ามาก่อน นะครับคุยกันก่อนว่าจะทำอะไรนะครับแล้วก็ นำรถมา service นะครับ